พี่น้องที่รัก บางคนอาจจะ ประหลาดใจ หรือว่าสงสัยว่า ทำไมพระเยซูเจ้าจึงถามนักบุญเปโตรถึงสามครั้งว่า ท่านรักพระองค์หรือไม่ ถ้าสามีภรรยา ถ้าสามีเนี่ย ถามภรรยาว่า คุณรักผมไหม แล้วภรรยาตอบว่ารัก สามีคนนั้น จะถามคำถามอันเดียวกันเนี้ยอีกสองครั้งหรือเปล่า ถ้าเขาทำเช่นนั้นจริง ภรรยา จะไม่คิดน้อยใจหรือว่า เขากำลังสงสัยหรือไม่แน่ใจในคำตอบของเธอหรือเปล่า ไม่ว่านักบุญเปโตรเนี่ย จะคิดอย่างไร พระเยซูเจ้าทรงสามท่าน สามครั้งว่า ท่านรักพระองค์ไหม และเมื่อท่านยืนยันสามครั้งว่ารักพระองค์ พระองค์ทรงมอบภารกิจ ให้ท่าน สามครั้งเช่นเดียวกัน ครั้งแรกพระองค์ทรงสั่งว่า จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด ครั้งที่สองพระองค์ตรัสว่า จงดูแล ลูกแกะของเราเถิด และก็ครั้งที่สามเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่า จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เราคงจำได้ในคืนที่พระเยซูเจ้า ทรงถูกทรยศ และถูกมอบแก่บรรดาศัตรูของพระองค์ นักบุญเปโตรคนเดียวกันนี้เอง ได้ปฏิเสธว่าไม่รู้จักพระองค์ถึงสามครั้ง เวลานี้พระองค์ทรงถามท่านสามครั้ง เพื่อจะได้แน่ใจว่า ท่านรักพระองค์จริงๆและก็ อย่างไร้เงื่อนไขด้วย ในภารกิจที่พระเยซูเจ้าทรงมอบหมายให้แก่นักบุญเปโตร เราสามารถมองเห็นความรัก และก็ความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ผู้เป็นฝูงแกะของพระองค์ได้อย่างชัดเจน น่าสังเกตว่าเมื่อนักบุญเปโตรยืนยันความรัก ที่ท่านมีต่อพระเยซูเจ้าเนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงบอกให้ท่านคุกเข่าลง และก็นมัสการพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้องสิ่งใดเพื่อตัวของพระองค์เอง แม้นว่า พระองค์นะ ทรงเป็นผู้สมควรจะได้รับพระอานุภาพทรัพย์สริงคาร พระปรีชาญาณพระพลานุภาพพระเกียรติยศพระสิริรุ่งโรจน์และคำถวายพระพร จากสรรพสิ่งที่มีชีวิต ทั้งในโลกนี้และก็บนสวรรค์ เหมือนที่ผู้เขียนหนังสือวิวรณ์บอกเรา แต่พระองค์ไม่ได้ทรงคิดถึง ตัวของพระองค์เอง แต่ทรงคิดถึงเราแต่ละคนที่อยู่ที่นี่ด้วย เพราะพระองค์เสด็จมาในโลกนี้เพื่อความรอดพ้นของพวกเราแต่ละคนนั่นเอง พระองค์ทรงถวายพระองค์เอง เป็นเป็นยัญญบูชา เพื่อว่า โดยการสิ้นพระชนม์พระองค์จะทรงทำลายความตาย และด้วยการกลับคืนพระชนมชีพ พระองค์ จะทรงทำให้ชีวิตที่มีมลทินเพราะบาปกำเนิดของเราเนี่ย ได้รับการชำระล้างและก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในบทอ่านแรกวันนี้ นักบุญเปโตรได้พิสูจน์ให้เห็นว่า พระเยซูเจ้าทรงเลือกคนไม่ผิด เพราะท่านและก็เพื่อนอัครสาวกคนอื่น ไม่ได้ทำให้พระเยซูเจ้าทรงผิดหวังเลย ตรงกันข้ามพวกเขาได้ทุ่มเท สรรพกำลังและก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแม้แต่ชีวิตเพื่อภารกิจแห่งการประกาศข่าวดี พวกเขาได้เทศสอนอย่างกล้าหาญในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อถูกจับกุมตัว และก็นำมายังสภาซันเฮดริน ซึ่งเป็นสภาสูงสุดของชาวยิวในสมัยนั้น พวกเขาได้แสดงความรัก ที่มีต่อพระเยซูเจ้า ด้วยการยืนยันต่อหน้าผู้นำศาสนา ที่มาชุมนุมกันในวันนั้นว่า เราต้องเชื่อฟังพระเจ้า ยิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ ไม่มีความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่ในตัวบรรดาพระสาวกอีกต่อไป เมื่อรู้ว่า เจ้าแห่งชีวิตเนี่ย ทรงอยู่เคียงข้างพวกเขา พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง แม้แต่ความตายเพื่อข่าวดีแห่งความรอดพ้น จะได้ถูกเป่าประกาศออกไปนั่นเอง และก็ดังที่พวกเราทราบกันดี จากกรุงเยรูซาเล็มนี้เอง ข่าวดีแห่งความรอดพ้น และก็ความเชื่อ ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และก็ถ่ายทอดมาถึงพวกเราจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันพระศาสนาจักรของเรา ยังคงสานต่อภารกิจที่พระเยซูเจ้าได้ทรงมอบหมายไว้ในความรับผิดชอบของนักบุญเปโตร และก็เพื่อนอัครสาวกของท่านต่อไป คำสั่งของพระองค์ที่ว่า จงเลี้ยงดู จงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิด จงดูแลลูกแกะของเราเถิด จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด อย่างก้องกังวานอยู่ในใจ ของ บรรดาผู้สืบตำแหน่งต่อจากบรรดาพระสาวก และก็ผู้ร่วมงานทั้งหลาย ของพวกท่านทุกคน งานแพร่ธรรม และก็งานเทศสอนยังคงดำเนินต่อไป อย่างไม่หยุดหย่อน เนื้อหาข่าวดี และก็ข้อความเชื่อ ยังคงเดิม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องวิธีการ แนวทาง และก็เครื่องมือ ที่ใช้ในการ ป่าวประกาศข่าวดี ทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงและก็เทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด พ่อคิดว่าเครื่องมือที่ โดดเด่น และก็ยังคงเป็น อมตะอย่างหนึ่ง ที่พระศาสนาจักรของเราเนี่ยใช้เพื่อสานต่อภารกิจดังกล่าว ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือ พิธีมิสา หรือว่าพิธีบูชาขอบพระคุณนั่นเอง พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ แบ่งออกเป็นสองภาค นั่นคือ ภาควจนพิธีกรรม และก็ภาคศีลมหาสนิท อาศัยองค์ประกอบที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ทั้งสองภาคนี้เอง พระศาสนาจักรของพวกเราเนี่ย ไม่ได้หยุดยั้งที่จะนำ อาหาร เลี้ยง ชีวิตคริสตชน ซึ่งเป็นฝูงแกะ ของพระเยซูเจ้าเนี่ยทั้งจากโต๊ะพระวาจา และก็จากโต๊ะพระกายพระคริสตเจ้าเสนอให้กับสัตบุรุษ ซึ่งเป็นฝูงแกะ นั่นเอง เพราะฉะนั้น พ่อคิดว่าทุกครั้งที่เรามาร่วมพิธีมิสาเนี่ย ชีวิตฝ่ายจิต และก็ความเชื่อของเรา จะได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพระวาจาและก็ศีลมหาสนิทศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรัก จะได้ไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ได้ เพราะทั้งสองเนี่ย เป็นพละกำลังแห่งความเชื่อ และก็อาหารหล่อเลี้ยงวิญญาณของพวกเราแต่ละคนนั่นเอง อาหารแน่นอนที่สุดเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับชีวิตมนุษย์เราทราบกันดีในเรื่องนี้ ปราศจากอาหาร ร่างกายของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ และก็สุขภาพของเราก็มีแต่จะทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ อาหารนำความชื่นชมยินดี มาสู่ชีวิตของเรา และก็สิ่งที่อาหารและก็เครื่องดื่มเนี่ย นำมาให้ และก็ทำให้ชีวิต ฝ่ายกายของพวกเราเจริญเติบโตเนี่ย ศีลมหาสนิท นำสิ่งนั้นมาให้ แล้วก็ทำเพื่อชีวิตฝ่ายจิตของพวกเราเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสว่า จงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิด เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่า เราแต่ละคน ต้องการอาหารบำรุงเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิต ที่พระองค์ประทานแก่เรา เมื่อเราได้รับศีลล้างบาป พระองค์ตรัสว่า จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เพราะพระองค์เองรู้ดี ว่า เราแต่ละคน ต้องการอาหารบำรุงเลี้ยงความเชื่อของเรา เพราะว่า ความเชื่อของเราจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่อ่อนแอ หรือว่าเป็นความเชื่อที่ตายไปแล้ว และก็สิ่งที่พระกาย และก็พระโลหิตของพระคริสต์เจ้าทำเพื่อชีวิตฝ่ายจิตของพวกเราเนี่ย พระคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระวาจาของพระเจ้า ก็ทำเพื่อความเชื่อของพวกเราเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักหลายครั้งพระศาสนาจักร อาจจะดูเหมือนว่าอ่อนแอ ไม่ต่างจากนักบุญเปโตร ก่อนวันพระจิตเจ้าเสด็จลงมา ท่านปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึงสามครั้ง แต่เมื่อได้รับพลัง และก็การนำทางของพระจิตเจ้าแล้ว พระศาสนาจักรของพวกเราเนี่ย ไม่เคย และก็จะไม่เคยล้มเหลว ในการทำหน้าที่บำรุงเลี้ยง เรา ด้วยพระวาจา และก็ศีลศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้ เราจึงไม่ควรทำความผิด ด้วยการปฏิเสธพระคริสต์เจ้า หรือว่ามองไม่เห็นคุณค่า และก็ไม่ยอมรับอาหารฝ่ายจิต ทั้ง ศีลศักดิ์สิทธิ์และก็พระวาจาของพระองค์นะที่พระองค์นำเสนอแก่เราผ่านทางพระศาสนาจักรในพิธีมิสา ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาทิตย์ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน